ดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกมลรัตน์ลังเริ่มค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงมนัสวียดีหนีค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงทรงกิจโพอ่องค่ะ
ดิฉันเป็นตัวแทนจากโรงเรียนระดิ่งหินประชาสรรค์
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาทำมะขามแก้วกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ส่วนผสมนะคะมีมะขามเปียก น้ำเปล่า เกลือป่น และน้ำตาลทรายและพริกโขลกค่ะ วิธีทำ
หนึ่ง ละลายมะขามกับน้ำเย็นแล้วเทลงใส่กระทะค่ะ พอมะขามละลายดีให้ใส่เกลือป่นพริกขี้หนูโขลกน้ำตาลทรายสามถ้วยค่ะ ค่ะพอคนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้สัก สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ พอมะขามเย็นเสร็จแล้วนะคะ ให้ตักค่ะ ตักมาใส่ในถาดน้ำตาลนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ เดี๋ยวชิ้นมันจะใหญ่เกินไป หลังจากนั้นนะคะ ปั้นให้เป็นรูปวงกลมค่ะ พอปั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้ลงให้เอาใส่ไปในกระดาษที่เตรียมไว้นะคะ กระดาษแก้ว เสร็จแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ
แก้วของ
เสร็จแล้วค่ะ มะขามแก้วของโรงเรียนระดิ่งหินประชาสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ